อืมโอ้บาด
โอ้
โอ้
หัวหน้าเบิ่งดู
มื้อนี้เขาอยู่สายบ่อพี่น้อง สายบ่อ มาหาปากกาในตำนาน ตามหาปากกาใหญ่พี่น้อง หลายปีแล้วบ่ได้มา มื้อนี้มาลองเบิ่ง มาน้ำแห้งเยอะเลย บ่ได้ไปแม่น้ำสงครามพี่น้อง มื้อนี้เขามาเนี่ยมื้อนี้สายบ่อ แหล่งตำนานของปลาตองแหนบ ปลาตองแหนบปลากาใหญ่พี่น้อง นี่ยืมเหือเพิ่นมานี่เหือลูกเหือหลาน เพิ่นบ่ได้มาว่าซั่น อยู่น้ำสงครามเหือเฮาก็เอาลงแล้วล่ะแต่บ่ทันได้ใช้ มาพี่ก่อน เอาลงให้น้ำมัน ให้เหือมันตึงซะก่อนให้มันบ่รั่ว คลิปหน้าอะไรจังสิลง ลงไปทำคลิปให้เบิ่ง ห่างจากบ้านประมาณสามกิโลพี่น้องเขา มาสบายสบาย ลมบุนี่มา เขาว่าเอาแมงปอว่าซั่น แมงปอสิทธิ์เพราะว่า มันก็น่าน่าลอง จะลุงหาแมงปอไม่ได้ดอก ต้องลงไว้ในใต้น้ำ ทำไม้คลอแค่แหลวขึ้นมาฟันเอา น้ำลึกปันใด เขาต่อนี้ด้วย แต่ไม่ก่อนกับปากกาแล้วเยอะ เอา เหยื่อเขาเอากุ้งเขา กุ้งคือเก่าฮะกุ้ง กุ้งนี่สวยไหมตัวใหญ่ เอา โอ้ ไม่เละพี่น้องติดแล้ว รุด เอาเหือเข้าไปอีก โอ้ย เหล่งหน้าปังเข้าเจ้าพี่น้อง ทอดทอดเอาลงบ่ได้เด้นี่ นั่นนั่น ลงก็ต่อรถ เอา โอ้กายใหญ่แล้ว โอ้พี่น้องโอเค รุ่นนี้ เต็มแรก เอาจั่ว เอาไว้ก่อน ปลาต้องแหนบต้องอยู่น้ำลึกๆนี่เขาเอาริมมาเนี่ย อยากลุ่มบ่ เอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ทู ตายตายตาย โอ้ยขายขาด แต้มแรกแต้มสองสายขาดพี่น้อง ปกกระโปง มันยังเจอกัน ปล่อยเลยเฮา ใหญ่เด้คุณ ใส่เบ็ดแล้วบัดเบ็ดขาด เป็นน้ำปาก เบ็ดหัก เอา เฮ็ดเบ็ดแล้วเอาแม่เอาแม่ ฮึบ <laughs> บ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่ใหญ่บาดดึงคือใหญ่แท้ มันมักอยู่ในโต กินเลยได้นี่กินแล้วไป กินแล้วพี่น้อง เอามันลึกๆ มันลมว่ะ เอาไปไป เอาโอ้ตัวนี้ <laughs> ลึกอีหลี โอ้ตายตัวนี้ หมูยัง นี่เนาะกาใหญ่ ถ้าเป็นสงครามถือว่าใหญ่แล้วนี่ถือน้ำสงคราม ตอดอยู่ แต่มันลมเห็นบ่ถนัด เอาโอ้ยหลุด เอาขยงบาด เยงกับตัวใหญ่อยู่เด้ อยู่พี่น้อง หย่อนปุ๊บติดปั๊บ ตำนานสายบ่อ เอา เอาไหมเอาไหมตอดอยู่ ตอดตอดตอด ส่งตัวใหญ่อยู่ อยู่จังได ตัวใหญ่อยู่บ่ น่าจะ โอ้ยตัวน้อยพี่น้อง โอ้ปะเป้า โอ้ สองตัวแล้ว สายพี่ ขาดอีกแล้ว สองตัวแล้ว สองตัวกระเบ็ดสองหลัง หลายวะ เอาเอา ก่าน้อยพี่น้อง ยังดี เอา เจ้าเอื้อนเรือเปลี่ยนแล้ว กลับเอาเรือพี่น้อง เปลี่ยนเรือใหม่ว่าซั่น บ่แม่นเรือเฮาเนาะ สาวคุยกับเขาเลยเด้แต่ว่าคนละเจ้า แต่ว่าเขาขอซื่อๆดอก ไปกู้มอง เปลี่ยนม้ากลางศึกพี่น้องเลยบัดนี้
เปลี่ยนห้ากลาง
ขอให้เปลี่ยนเรือบัดนี้ เอามาเปลี่ยนมาเก็บปลาเข้าเรือลำนั้นให้กูได้ นี่ปลาสี่ห้าตัวอยู่นี่หากมานี่ประมาณ ไปถึงสามสิบนาทีนี่ ไปหาหน่อไม้น้ำบ่ โอ้
โอ้ข่อยหักออกมาที่หมองตั้งเครื่องหันละ
ทหารสาให้น้ำให้กูแม่
<laughs>
กูสะอาดแล้วเด้อนี่ เหือนี่มันล่มครึ่งลำพุ่นนะสาว ทางใดมันล้วน คน
หืม
ทั้งคุณครับหัว
ทั้งหัวคนบ่
นั่งติดกลางเลยนี่เก่ง
โอ้ นั่งกลางเลย
นั่งในเบิดมือ
มันก็บ่ไปแล้วพายไปยังไงล่ะ
โอ้ยลมมันพัดมา
ตั้งยิงไพ่
โอ้ไปแล้ววะ
ในเบิ่งดูหาหายังไม่คิดเด่นเนาะ
โอ้ย กูมาสิกูมาถึงแต่กูมาลงหน้าปังเลยพุ่น
มันหากะกินเนี่ยวะมือกูมานี่นอกนั้นบ่กิน
ปลาพระเจ้าบ้านเฮียงเขาต่อเบิด
ตัวนั้นบักบ่อยได้เดี๋ยวนี้
เอาเอาจงไว้คนข้างปลาเนี่ย
กุ้งเก่านี่ตากเลย
ก้อยเป็นได้
บ่มันเก่าแล้ว ตากแดดด้วย
อันนี้สัน
คุณปล่อยลงเงือเลย เอาแหน่ไปน้ำ
เอาส่วนโฮม
<laughs>
มันมีสแนนอยู่
จักตัว
จะเรียก ตามเราอยู่หันตัว
กูก็จะไปว่านซีต่อแล้วเนาะ
โอ้ยมันมีไปเบิด
เมื่อ
กูจักอยู่ว่าต่อกูจะ
เนาะ
เมื่อ
ไปว่านซีเลย
มันมีไปเบิดได้หมองนี่
เอาเกลือขึ้นให้กูแน่หันกูหันพ้น
ไป
เพียกมาเออเอาลงไปเอาเกือบเจ้าไปใส่
ไปเถอะทั้งคู่ที่จะกอดใส่
หมดเลยแล้ว หัวหัวที่เฮือลำนี่
บัวครับ หัวตัวหัวมัน
อันนี้หัวนี่แป๊บเดียวโจ้ก็ได้ตายแล้ว
เออแป๊บเดียว ไปต่อพี่น้อง เด็กหน่อยวันนั้นไปละ เรือมาเปลี่ยน เปลี่ยนม้ากลางศึกเลย ปลากำลังกินวะ เอาแม่เอาแม่ ลุงก็ต่อรถได้ต่อนี่ ต่อใหญ่ดิ เอา เอาเอา อย่าบอกเลยว่าปากกระเป๋า โอ้ เบ็ดใหญ่พอบอก ตัวเก่านี่ โอ้ยันเบ็ดใหญ่พี่น้องไอ้ แม่ ที่ได้ปากกาใหญ่ตัวนั้นดิ นี่บ่แม่นน่ะ เอาขยงมั้งนี่ โอ้กะพี่น้อง รุ่นนี้ก็สวยอยู่ เป็นน้ำเบ็ดอีก กี้ลูกใส่เบ็ดใหญ่โพด เอา นี่ใส่เบอร์ สิบ มีต้องใส่เบอร์เจ็ด เอา เอา ใส่สวยพี่น้องใส่ได้ รุ่นกลางๆ ฮึบ ฮึบ ขยงพี่น้อง ใหญ่เลย ขยงใหญ่พี่น้อง สับป่าน้ำสงข้ามมาหลุด เอา เอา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  โอ้ กาพี่น้อง บัวดีดเลย น้ำลึกป่าน้ำลึก โอ้พี่น้องปลาใหญ่แล้ว สวยเลยพี่น้องไซนี่ บัวดึงลง แค่ตอนนี้ อืม ตอดแบบนี้ ไหน โอ้ ดึงออกจากปากเลย อืม บัวขึ้นพี่น้อง คว้าอย่างวุ อืม โอ้บัวขึ้น แน่อยู่เด้ ไปงมเฮา ให้ได้ปลาวะมันขึ้นอยู่ โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอา แต่มันสวยเลย
ไปเท้าหารถ
เดี๋ยวเห็นแล้วนี่
เอาบ่ เบิ่งหาไม้ หาต้นไม้บ่ได้ นั่นกันได้เอง
เอา นั่น
นะดิ
คือของใหญ่แล้วพี่น้องไอ้ปัน
ก็ลงอยู่หั่นน่ะ ว่ายังไม่ผัวนี่นั่น โอ้ตัดขึ้นนี่บ่
เอาเอา อยู่ต่อแล้ว เอาแม่ เอาแม่ เอา
เจ้ากลัวไหม
มันล่มเฮ้ย
ลูกกับควบโตใครมันก็ควบในโตใหญ่
เอา อืมโอ้บาด
โอ้คุณน่ะเบิ่งดูหันเด้ออีกตัวนึง
โอ้ ของใหญ่เลยบาด ใหญ่อยู่ ใหญ่สุดเลยบักนี่
คุณน่ะ
โอ้ โอ้กุ้งเลย
โตนะเขา
โอ้โหนี่นี่ มันเห็นลุงสอน ดีงานเลยวะ
เป็นสายน้ำมันเป็นสายน้ำที่อยู่กลางทุ่งพี่น้อง ยาวประมาณ สามสี่ กิโล จากหน้าฝายลงมา ขึ้นไปนั่นเป็นทางแดง ขึ้นไปเหนือนู่นไปทางแดง ข้างหลังเขาเป็น เป็นหน้าฝายพี่น้องหน้าฝาย ผู้ปีลุงก็เคยมาเอาอยู่ตกปากกา ปีไก่ปีก่อนปีไก่บ่ได้มา น้ำลึกอยู่ เรือไหลมา เอา นั่น ตะกับพี่น้อง เอา ข้างเรือ โอ้ กาน้อยพี่น้อง กาน้อยเยอะ ปล่อยมันไป อีกอีก อืม รุ่นนี้ เอาลงบ่ได้เลยมอง อืมใครแน่บัด นี่เอาพี่น้อง เอา เอา แม่ โอ้ใหญ่อยู่พี่น้อง เออลงเหือพอดี ลงป่องนั้นเลย ไปพี่น้องเมื่อเฮา ขยงพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู แยงปากกา นี่ละขยงสองตัว มันจะรู้นี่ละ นี่ใหญ่กว่าหมู ลอง ผลงานรวมพี่น้อง ก็ถือว่าหมันอยู่มั้ยนี่ ไปเฮา มืออื่นมาอีก จะเอาเรือพลาสติกมามั้ยนี่มืออื่น โอ้แต่ว่าสิสู้ลมได้บ่